ตะวันเกือบจะลับลาเราก็ทาสี องค์พระศิวลีภูล้อมข้าวสำเร็จเสร็จสิ้นไป สีเหลืองอลามงามตาโชคดีที่ลุงซอน เอาหันมาดู ลุงซอนได้ มาเป็นกำลังใจมาช่วยเหลือ พูดถึงความหลังเรื่องราวที่ ได้มาพัฒนา เพื่อบ้านเพื่อเมือง พระศิวลีองค์นี้ปั้นมาแล้วห้าปีละ ตั้งแต่คุณพูนศักดิ์กลางทองยังอยู่ วันนี้ก็มา ฟื้นความหลังใครผ่านไปผ่านมา แค่ยกมืออนุโมทนาสาธุบุญก็ได้แล้ว หรือไม่ยกมือสาธุก็หันมาเห็นก็สาธุในใจก็ได้คือกัน ก็กรรมก็หมดไปแล้ววะเนาะ
เออ
เอาให้โอวาทดูคนมีประสบการณ์สิบแปดสิบปีละให้กำลังใจ พี่น้องไทยเฮาดู
ให้แนวใด
ว่ากับเรื่องเหตุความดีนี่ละ
โอ้ความดีความงามก็ตกแต่งเอาไปแล้วการไปการมาเที่ยวไปเที่ยวมา ก็ธรรมดาล่ะมีผู้เฮ็ดผู้สร้างผู้แปลงไว้ให้แล้วเขาก็นับถือลือชาแล้วเฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้วก็ได้ บ่มีไผได้ มีแต่ครูบาอาจารย์กับผมนี่ได้มาเฮ็ดให้ก็ได้เฮ็ดตำนี่
เห็นเหตุแล้วกะ
เออเพิ่นเฮ็ดแล้วก็
เป็นบุญ
ดูแลซอยเดียวเฮ็ดบุญทำการ ทานการเมืองแยงลงเท่าใดมาเท่าใดก็ มาโมมานานซอยเพิ่นสิบบาทห้าบาทสลึงนึงก็บ่ว่าดอกเงิน
สะเดาะเคราะห์เข็นได้นี่
เออ
ลุงซอนกะปีที่แล้วกะขาหัก ปีนั้นกะไหปลาร้าหัก แล้วกะปีนั้นกะเกือบจมน้ำตาลให้ตาย
สองปีติดเลย สอง
ก็รอดมาได้ย้อนเหตุบุญเหตุทานนี่เนาะ
เออ
เออนี่แหละจึงว่าว่าเอาสาธุเด้อบุญนี้ยกให้อุทิศให้เทวดาเพิ่นได้ไหม ยอมือใส่หัวแล้ว
เออสาธุแล้วเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าภูเจ้าผาเจ้าภูล้อมเข้าก็ได้ ให้นับถือลือชาให้ปกปักรักษาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีแหละให้ ผู้ว่าสร้างมาแปลงก็ให้อยู่ดีมีแห้งคู่ผู้คู่คนแล้ว สาธุ